การจัด Media Briefing ในงาน Thailand Travel Mart Plus สองพันสิบสอง ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมสำคัญ ในการส่งเสริมการขายภายในประเทศที่ใหญ่ที่สุด ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้มีสื่อมวลชนทุกแขนงจากทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ราย ให้ความสนใจ รับฟังสถานการณ์อัปเดตในเมืองไทย ข้อมูลข่าวสารต่างๆในด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยกันอย่างคับคั่งโดยมีนางจุฑาภรณ์เริงรนอาสา รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรป แอฟริกา ตะวันออกกลาง และอเมริกา ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นผู้แถลงและให้ข้อมูลดังกล่าวค่ะ
ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะแจ้งให้เขาทราบนะคะว่าเรามีสินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่ๆอะไรบ้าง นโยบายของเราเป็นอะไรบ้าง เพื่อที่เขาจะได้ไปช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะ รวมทั้งทราบเรื่องของจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยว หรือว่ารายงานข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดให้กับเขาทราบค่ะ